สวัสดีครับ ท่าน <coughs> ผู้ชมครับพบกัน ในไลฟ์สดนะในเช้านี้ <coughs> ประมาณ 8:50 วันนี้มาเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมี ธุระปะปังไปทำอีกหลายอย่างนะครับก็เลยมาเร็วหน่อย วันนี้อากาศดีนะครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้ว ก็คิดว่าคงจะต้องเตรียมตัว เข้าหน้าร้อนกัน ชนิดที่เรียกว่าเต็มอัตราศึกกันหน่อยเพราะว่าปีนี้น่าจะร้อนมากนะครับน่าจะร้อนมาก แล้วก็ PM 2.5 ก็ยังคงหนาแน่นอยู่เขาก็ทำนายว่า เนี่ยจากนี้วันสองวันนี้จนถึงปลายเดือนนี้ก็อาจจะหนักหนาหน่อยนะ พยายามอยู่ในที่ที่มีแอร์ นะครับพยายามอยู่ในที่ที่มีเครื่องปรับอากาศ เพราะว่า <coughs> เครื่องปรับอากาศมันกรองฝุ่นได้ นะครับแล้วก็ปิดบ้านช่องให้สนิทเปิดแอร์ ก็ทำให้อากาศในห้องที่เราอยู่นั้นก็ จะมีฝุ่นน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็การหลีกเลี่ยง ภายนอกบ้านก็ควรจะกระทำนะครับ ถ้าเผื่อจำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกบ้านก็ต้องอาศัย แมสหน่อยนะครับใส่หน้ากากอนามัย ที่กรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะก็จะ ปลอดภัยนิดหนึ่งนะฮะนั่นก็เป็นสิ่ง ที่ควรทำ หรือไม่ก็ไปเดินห้างเลย ถ้าเดินห้างก็จะปลอดภัยสุดเพราะว่าเดินห้างคนในห้างมันมีแอร์ใช่ไหมครับ ก็มีระบบปรับอากาศมี กรองฝุ่นกรองอะไรต่างๆเรียบร้อยนะ ก็เป็นคำแนะนำ เล็กๆน้อยๆที่ให้มาเช้านี้ วันนี้ผมเอาเรื่องของ Probiotic มาคุยซะหน่อย เพราะว่าไม่ได้คุยนานแล้ว <coughs> ตัว Probiotic ที่เรา ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับที่เราออกประจำหน่ายทุกวันนี้เนี่ยเป็นตัว Probiotic ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วก็เป็น Probiotic น่าจะเป็นชนิดเดียวที่มี จำนวนสายพันธุ์ของ จุลินทรีย์มากที่สุดถึง14สายพันธุ์นะครับ ถามว่าความจำเป็นมีมากขนาดไหนในการที่เราจะทานตัว Probiotic ในความเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าจำเป็นอย่างยิ่ง เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ตัว Probiotic นี้มันเป็นตัวที่ทุ่นแรง เป็นเครื่องทุ่นแรงที่ช่วยให้เราเนี่ยมี สุขภาพที่ดี อย่างยั่งยืน นะครับมันเป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างดีเยี่ยม แล้วก็การทานการ บริโภคก็ง่ายเหลือเกินนะจะฉีกซองเทใส่ปาก ซองหนึ่งน้ำดื่ม ตามแก้วหนึ่งก็จบละแค่นั้น แถมรสอร่อยต่างหากด้วย ก็เป็นการ การทานที่ง่ายนะครับง่ายไม่ซับซ้อนอะไรไม่ต้องไปชงกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นต่างๆวุ่นวายไม่ต้องเลยนะครับก็ทานเมื่อไหร่ก็ได้ ทานตอนท้องว่างก็ได้ทานก่อนอาหารก็ได้ทานหลังอาหารก็ได้ทานก่อนนอนก็ได้แล้วแต่นะครับ อัตราส่วนในการทานของผมให้ไว้2แบบ ในคนทั่วไปซึ่งมีธาตุไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าใครหน่อยธาตุแข็งหน่อยก็ทาน2ซองต่อวัน เช้าซองเย็นซองก็ได้ หรือเช้าซองหนึ่งก่อนนอนซองหนึ่งก็ได้ นะนั่นคือคนที่อาจจะ ถ่ายยากหน่อยก็ทาน2ซองต่อวัน แต่คนที่ถ่ายค่อนข้างปกติก็อาจทานซองเดียวก็พอนะครับแต่ว่าต้องทานสม่ำเสมอ แต่ถ้าทาน2ซองได้ก็ดี เพราะว่า ปริมาณเชื้อที่เข้าไปในแต่ละซองมันประมาณ 2,000 ล้านนะ 2,000 ล้านเซลล์ของจุลินทรีย์ เข้าไปเช้า 2,000 เย็น 2,000 มันก็จะสามารถเข้าไปแทนที่ <coughs> เชื้อเดิมที่อยู่ในลำไส้ได้ดีนะครับ เชื้อเดิมที่อยู่ในลำไส้เป็นเชื้อที่ ไม่ค่อยเรียบร้อย เป็นเชื้อที่เกเรเป็นเชื้อที่ก่อโรค เป็นที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็นเป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ ในลำไส้ของเราซึ่งก็เป็นอันตราย เหมือนกันนะครับก็จะทำให้เชื้อพวกนี้ถูกแทนที่ ด้วยกองทัพจุลินทรีย์ที่จะใส่เข้าไปถึงวันละ 4,000 ล้านเซลล์เข้าไปในนั้นนะครับ ก็คิดว่าจะเป็นการ ยึดพื้นที่ เป็นการทำสงครามย่อยๆใน ระบบลำไส้ของเรานะ เป็นการยึดพื้นที่ระหว่างแบคทีเรียระหว่างจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในลำไส้นะครับ เพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะได้จุลินทรีย์ชนิดที่ดี อยู่ในลำไส้ ตลอดเวลา นะ นี่คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วการที่เราจะได้เชื้อเข้าไปแบบนี้เนี่ย เราต้องอาศัยการขนส่งที่มีเทคโนโลยีสูง ที่จะเพื่อให้เชื้อทั้งหมด 2,000 ล้าน เซลล์ต่อ1ซองเนี่ยเข้าไปถึงปลายทางได้อย่างสวัสดิภาพ ไม่ล้มตายซะก่อนระหว่างทาง เพราะว่าระหว่างทางเขาจะต้องเจอกรดในกระเพาะอาหารใช่ไหม ต้องเจอด่างในลำไส้เล็ก สิ่งพวกนี้ถ้าเผื่อมันมากเกินไปมันก็ทำลายชีวิตของแบคทีเรีย ดังนั้นด้วยหลักการการผลิตที่เป็น microencapsulate ของ ตัว Probiotic ของเรานะครับ เชื้อจุลินทรีย์ทุกเซลล์ก็ถูกห่อหุ้มด้วยผลึกของ สาร microencapsulate ที่เขา คำนวณอย่างดีไว้แล้วว่าเมื่อใส่ปากแล้ว โดนน้ำลายในปากแล้วลงกระเพาะอาหารโดนลำเจอกรดแล้วเข้าไปในลำไส้เจอด่างแล้ว ตัว encapsulate นั้นจะไม่ถูกทำลาย ยังห่อหุ้มเชื้อได้อย่างเป็นปกติ เชื้อนั้นก็ยังอยู่ดีมีสุขอยู่ในขณะ ถูกส่งผ่าน จนกระทั่งถึงลำไส้นะครับเขาใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมง ตัว encapsulate นั้นถึงจะแตกออก แล้วก็สลายตัวไป ตัวแบคทีเรียก็ไปอยู่ตรง จุดปลายทางที่ลำไส้ใหญ่ตอนต้นเรียบร้อยแล้วนะนั่นคือ การผลิตที่มีเทคโนโลยีสูงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เมืองไทยทำไม่ได้นะเมืองไทยยังทำไม่ได้ ทีนี้เชื้อพวกนี้เนี่ยเวลาเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำประโยชน์ให้กับลำไส้ อันดับแรกเลยนะครับ ทำให้เกิดการปรับสมดุลของลำไส้สิ่งแรกเลยคือ กวาดเอาเชื้อเกเรออก นะครับกวาดเอาเชื้อเกเรออกไปก่อนด้วยปริมาณของเชื้อที่ดีเนี่ย14 สายพันธุ์เนี่ย มีในปริมาณมากเหลือเกินเนี่ย มันก็เข้าไปครอบคลุม เชื้อเดิมที่ เป็นเชื้อเกเรบางส่วนให้ไม่สามารถทำงานได้ นะครับ แล้วก็สลายตัวไปโดยปริยาย นี่เป็นประการแรกที่เป็นหน้าที่ของ จุลินทรีย์ของส่วนของ Probiotic ที่ทำงานขั้นต้นเลย ยึดพื้นที่ก่อนเลยนะครับ พอยึดพื้นที่เสร็จแล้วก็ปรับสมดุลของ ความเป็นกรดด่าง ในลำไส้ นะครับ เมื่อความเป็นกรดด่างเกิดความสมดุลเกิดความสมบูรณ์ถูกต้องการทำงานของลำไส้ใหญ่ตอนต้นที่ สลายกากแล้วก็ เอากากที่ย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปกากอาหารแล้วเนี่ยเอามาผลิตเป็นอุจจาระเพื่อเตรียมตัวในการขับถ่ายทิ้งออกนอกร่างกาย กระบวนการนี้ก็จึงเริ่มต้นขึ้น นะครับเริ่มต้นขึ้น ยิ่งถ้าเผื่อเราทานอาหารที่มีไฟเบอร์ ในปริมาณที่เพียงพอด้วยนะอย่างเช่นทานนี่แหละทานอาหารทดแทนของเรานี่แหละ อาหารธัญพืชของเรานะฮะไม่ว่าสูตรไหนก็แล้วแต่ไฟเบอร์สูงสิ้นเลย การที่จะกลายเป็นอุจจาระที่ดี ก็จะเกิดขึ้น โดยตัวแบคทีเรียต่างๆก็จะเริ่มทำหน้าที่ในการย่อยสลายแล้วก็จัดเรียงลำดับ เรื่องของการ สร้างอุจจาระให้มัน เป็นอุจจาระที่มันทำประโยชน์ให้กับลำไส้ด้วย ไม่ใช่กลายเป็นของเสียแล้วก็ขับทิ้งอย่างเดียวนะ อุจจาระนี่สามารถทำประโยชน์ให้กับลำไส้ได้ด้วย ถ้าเผื่อเรามีการบริโภคตัวอาหารที่เป็นไฟเบอร์ ที่มีปริมาณดีหน่อยนะครับสูงหน่อย แบคทีเรียก็ชอบด้วย เพราะไฟเบอร์เป็นแหล่งอาหารของแบคทีเรียด้วย ทำให้การเจริญเติบโต ความเป็นอยู่ของ จุลินทรีย์ทั้ง14สายพันธุ์ใน Probiotic ก็จะได้ มีความสมบูรณ์เต็มที่นะครับมีอาหารไปหล่อเลี้ยงเขา อย่างเต็มที่นะครับเขาก็เลยเกิดความสมบูรณ์ เกิดการแบ่งเซลล์กันอะไรต่างๆอย่างเป็นปกติ ก็ทำให้การสร้างอุจจาระของเรานั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เมื่อ อุจจาระเคลื่อนที่ผ่านลำไส้ใหญ่ ในขณะที่กำลังขับถ่ายออกจากร่างกายก็จะทำหน้าที่ทำความสะอาดลำไส้ไปด้วย เปรียบเสมือนมีสกอตไบรท์นะครับ เหมือนกับเราล้างจาน มีสกอตไบรท์คอยถูคราบ สกปรกเพื่อไม่ให้ติดจาน จานก็เปรียบเสมือนเป็นผิวของลำไส้ใหญ่นะครับ นั่นก็คือความ การทำหน้าที่ของตัว Probiotic ในเบื้องต้นเฉพาะที่อยู่ในลำไส้ การที่เขาสามารถที่จะ ปรับสมดุลโดยปรับ pH ของลำไส้ใหญ่ ให้เป็นลำไส้ที่มีความเป็นด่างอ่อนได้ อันนี้จะมีผลดีมาก ต่อร่างกายโดยรวมนะ เพราะว่าการที่เรามีสุขภาพดี ในบริเวณลำไส้ใหญ่ตอนต้น นั่นหมายถึงเราจะมีสุขภาพดีทั่วร่างกาย นะครับทั่วร่างกาย ลำไส้เปรียบเสมือนเป็นสมองส่วนที่สอง ของร่างกาย นะ เพราะว่าเขา เป็นจุดศูนย์กลางของ เขาเป็น center ของร่างกายเลย ลำไส้ใหญ่ตอนต้นเป็น center ของร่างกายที่เขาทำหน้าที่ในการควบคุม ดูแลและก็รับรู้ความเป็นไปของร่างกายทั่วร่างกายตั้งแต่สมองจนถึงปลายเท้า นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งอัศจรรย์ ลำไส้เวลาเขาแข็งแรงดีสมบูรณ์แบบดีมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เข้าไปอยู่ในลำไส้ดีเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การทำงานของลำไส้ ดีด้วย ความเป็นกรดเป็นด่างก็เป็นการส่งผลให้ ความรู้สึกสบายตัว จะเกิดขึ้น นะครับจะเกิดขึ้นทั่วร่างกาย <coughs> การที่มีระบบลำไส้ที่ดี มี pH ที่เหมาะสม มีความเป็นด่างอ่อน นั่นเท่ากับว่าเป็นการลดการอักเสบ เป็นการกระตุ้นภูมิต้านทาน เพราะภูมิต้านทาน 70% ของร่างกายอยู่ในระบบลำไส้ นะนี่คือ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์นะครับ ดังนั้นในลำไส้เราของเราเลยเปรียบเสมือนเป็น สมองส่วนที่สองของร่างกายเลยต้องให้ความสำคัญมากๆการดูแลลำไส้ต้องพิถีพิถันต้องใส่สาร อาหารที่เหมาะสมที่ดีๆเข้าไป ในลำไส้นะครับเพื่อจะได้ คุณภาพของลำไส้ที่ดี ภูมิต้านทานก็จะดี ถูกกระตุ้นนะลำไส้ก็จะถูกกระตุ้น โดยจุลินทรีย์ที่เหมาะสมเนี่ยทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรง เมื่อภูมิต้านทานแข็งแรง อาการที่จะเกิดการอักเสบต่างๆในร่างกายก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย คนที่มักจะเกิดอาการอักเสบของร่างกายโดยรวมสู่เสมอๆนั่นก็คือคนที่ป่วยมีโรคประจำตัว ตัวอย่างเช่นเป็นเบาหวาน คนเป็นเบาหวานนี่ร่างกายอักเสบอยู่ตลอดเวลานะครับอักเสบตรงนู้นอักเสบตรงนี้ด้วย ความที่มีระดับน้ำตาลสูงกว่าปกติเนี่ย ทำให้เกิดการอักเสบนะครับโดยเฉพาะยิ่งการอักเสบในเส้นเลือด ต่างๆจะเกิดขึ้นบ่อย งั้นวิธีการลดการอักเสบของลำไส้ของเรา ขออภัยการลดการอักเสบของหลอดเลือดของเรา ก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของการควบคุมน้ำตาลที่ถูกต้องด้วย เชื่อไหมครับว่าตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ในแบคทีเรียใน Probiotic เนี่ย นอกจากจะควบคุม สมองส่วนที่สองของร่างกายก็คือในลำไส้ ของเราแล้วนะ ควบคุมระบบภูมิต้านทานกระตุ้นให้แข็งแรงแล้วเขายังทำหน้าที่ในการเสริม สารคัดหลั่ง แบคทีเรียพวกนี้จะมีสารคัดหลั่งออกมาจากตัวเองนะ สารคัดหลั่งพวกนี้เป็นสารออร์แกนิกนะเป็นสารอินทรีย์ที่ดูดซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด แล้วมันจะเข้าไปสู่ส่วนหนึ่งก็คือการฟื้นฟูดูแล และป้องกันตับอ่อน ของเราให้แข็งแรง ดังนั้นการที่เราใช้ Probiotic ก็จะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งส่วนหนึ่งในเรื่องของการดูแลเบาหวานด้วย นอกจากจะทำให้ลดการอักเสบแล้ว ซึ่งเป็นผลมาจากการที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยนะ ในตัวจุลินทรีย์ก็ยังมีสารคัดหลั่ง ส่งไปถึงเรื่องของอวัยวะต่างๆเพื่อให้อวัยวะต่างๆนั้นทำมีความแข็งแรงสมบูรณ์ ตับอ่อนก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่ ได้รับอานิสงส์นี้เช่นเดียวกัน ทำให้เกิดความสมบูรณ์การทำงานที่ดีของตับอ่อน เมื่อตับอ่อนเราเกิดความคลายตัวเกิดความเครียดน้อยลง เนื่องจากว่าเราเป็นเบาหวาน ตับอ่อนทำงานหนัก ตับอ่อนอยู่ในสภาวะที่เสื่อมอยู่ คนเป็นเบาหวานที่ตับอ่อนจะเสื่อมนะครับ เมื่อตับอ่อนได้รับสารคัดหลั่งจากตัวแบคทีเรียที่เป็น Probiotic เนี่ยนะครับก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยเกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างดีมาก ประกอบกับภูมิต้านทานของร่างกายที่ดีขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วจากการที่ Probiotic เข้าไปดูแลเรื่องของลำไส้แล้วนะครับ ตับอ่อนก็จะได้รับอานิสงส์จากภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็จะช่วยให้ตับอ่อนแข็งแรงขึ้น ประสิทธิภาพในการหลั่งฮอร์โมนของตับอ่อนทั้งตัวกลูคากอนก็ดีทั้งตัวน้ำย่อยก็ดี ทั้งฮอร์โมนอินซูลินก็ดีก็จะถูกหลั่งออกมา จากตับอ่อนในปริมาณที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ แล้วเซลล์ต่างๆของตับอ่อนก็จะเกิดความแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น นี่คือส่วนที่เป็นส่วนที่ต่อเนื่องกัน ของ Probiotic ที่การทำงานของเขา ทำงานแบบนี้ ไม่เฉพาะตับอ่อนนะที่ได้รับการฟื้นฟูจากสารคัดหลั่งของ Probiotic นะ แต่ทุกอวัยวะร่างกายเช่นตับใหญ่ของเราก็เช่นเดียวกัน ก็จะเกิดความสมบูรณ์เกิดการทำงานที่ดีขึ้น ทั้งปอดทั้งม้าม ทั้งหัวใจ ทั้งลำไส้เล็กทั้ง เนื้อเยื่อต่างๆที่เป็นอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย ก็จะได้รับอานิสงส์จากสารคัดหลั่งจากตัว Probiotic นี้ เพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการฟื้นฟู อวัยวะ <coughs> ส่วนใดที่ อาจจะมีจุดบกพร่องอยู่ นะครับ ก็ทำให้ อวัยวะส่วนนั้นๆก็ทำหน้าที่ในการทำงานได้ดีขึ้น ด้วยสารคัดหลั่งของ Probiotic นี่แหละครับจึงสมคำล่ำลือ สมกับคำที่พูดว่า ลำไส้หรือหน้าท้องของเรา เป็นสมองส่วนที่สอง เพราะว่าเขาทำหน้าที่ครอบคลุม ทุกอย่างของร่างกายของเรา จากลำไส้นี่นะครับ จะถูกส่งผ่าน สารออร์แกนิกจาก Probiotic เพื่อทำให้ทุกๆส่วนของร่างกายของเรา ทำหน้าที่ในการทำงานอย่างดีเยี่ยม เป็นปกติมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือสมองของเราเอง ไม่น่าเชื่อว่าสารคัดหลั่งที่มาจาก Probiotic นี้นะก็จะสามารถทำให้ ส่วนของสมองต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่ ทำหน้าที่ในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนที่มีความสุข ฮอร์โมนแห่งความปลอดภัยฮอร์โมนแห่งความสุข ฮอร์โมนแห่งความรักต่างๆทำงานได้ดี ก็จะเข้าสู่โหมดของความผ่อนคลายได้ดี เพราะอย่างเช่นฮอร์โมนโดปามีนก็ดีฮอร์โมนออกซิโทซินก็ดี ฮอร์โมนเซโรโทนินก็ดีฮอร์โมนเอนโดรฟินก็ดี ฮอร์โมนกลุ่มนี้ล้วนแต่เป็นฮอร์โมนที่ดีทั้งนั้น เมื่อหลั่งเข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้ร่างกายสดชื่น ผ่อนคลายกระปรี้กระเปร่าทั้งนั้นนะครับเกิดความ ใจเย็นมากขึ้นเกิดความผ่อนคลายมากขึ้น ต่างๆพวกนี้อย่างสำคัญมากเลย เมื่อฮอร์โมนต่างๆจากสมอง หลั่งออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายนั้นเกิดความผ่อนคลาย เกิดความสมบูรณ์สมองส่วนที่ทำหน้าที่ในการคิดพิจารณา ก็จะมีช่องว่างในการที่จะค่อย พิจารณาส่วนต่างๆว่าเหมาะสมยังไงหรือไม่นะครับทำให้ ดูผิดดูถูก อย่างถูกต้องมากขึ้น สิ่งต่างๆที่มันทำให้เกิดความเครียด เกิดความตระหนกเกิดความ หุนหันพลันแล่นความใจร้อนหรือเกิดการอาฆาตต่างๆอย่างเช่นสมองในส่วนของอะมิกดาลาก็จะทำงานลดลง นะ นี่คือส่วนสองฝ่ายของสมองที่เขา relate กันอยู่นะ ถ้าสมองส่วนที่ให้ความสุขจึงมีฮอร์โมนหลายตัว ทำงานได้เด่น ฮอร์โมนต่างๆก็จะหลั่งได้ดี ร่างกายก็จะเกิดความสุขสมบูรณ์เกิดความผ่อนคลาย ก็จะทำให้ฮอร์โมนที่มันเกิดหลั่งสารแห่งความเครียดความตื่นตัวก็จะทำงานลดลง แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขาดตัว Probiotic ทำให้สมองส่วนที่ มีคุณธรรมมีความสุขเพื่อความผ่อนคลายทำงานลดลง ไอ้สมองส่วนที่มันเกิดความก้าวร้าวเกิดความหุนหันพลันแล่น เกิดความ ไม่ประนีประนอมต่างๆก็จะทำงานเด่นขึ้น เราก็จะเกิดความเครียดเกิดความตระหนกเกิดความ ตื่นตัวต่างๆมากเกินไป ก็นำไปสู่ความทุกข์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ปรารถนาใช่ไหม ดังนั้นการที่เราใช้ตัว Probiotic เนี่ย ก็จะสามารถช่วยได้ นะครับช่วยให้สมองส่วนนี้ทำงานได้ดีขึ้น ทำให้สมองส่วนที่ เป็นสมองแห่งความมีเหตุมีผล สมองที่มีแต่ความมีคุณธรรม รู้ผิดรู้ถูกต่างๆทำงานได้เด่นขึ้น แล้วก็จะรู้สึกว่า มีความประนีประนอมมากขึ้น อะไรที่จะเข้ามาปะทะกับเราที่เป็นสิ่งร้ายๆ เราก็จะสามารถแอบสอบได้รับได้โดยที่เราไม่ เป็นทุกข์มากเกินไปนะครับ แล้วถ้าเผื่อเราฝึกสมาธิเราฝึก สติของเราในช่วงที่เรา ใช้ Probiotic โดยแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามันจะฝึกง่ายขึ้น นะครับจะฝึกง่ายขึ้น โดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราใช้ Probiotic ก่อนนอน แล้วเรามีกิจกรรมในการนั่งสมาธิก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก่อนนอนอันนี้ ก็จะทำให้จิตเราสงบได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เพราะว่าในเมื่อจิตเราสงบแล้ว เรามีความคิดที่มีเหตุมีผลถูกต้องแล้วนะครับ เราจะทำอะไรต่างๆในกิจกรรมประจำวันของเรามันก็ดูทำให้ เกิดความถูกต้องไปเสียทุกอย่าง และเกิดความพอใจชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะครับ เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนั่นคือ ประโยชน์ของการใช้ Probiotic ถามว่า Probiotic เนี่ยเปรียบเสมือนเป็น <coughs> ผลิตภัณฑ์ที่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปิดทองหลังพระได้ไหม คำตอบคือพอได้นะ พอได้ มันคล้ายๆกับทอรีนเหมือนกันนะ ทอรีนก็คือตัวกรดอะมิโนใช่ไหมของเรามีทอรีนอยู่ด้วยตัวหนึ่ง ทอรีนนี่เป็นกรดอะมิโนที่ปิดทองหลังพระโดยตรง เพราะทานไปแล้วยังไงยังไงนะความรู้สึกดีต่างๆมันจะไม่เกิด แต่ข้างในดีขึ้น ดีขึ้นแน่นอน หลายประการ ตามคุณภาพตามคุณสมบัติของทอรีนโดยธรรมชาติแล้ว ร่างกายของเราดีขึ้นแน่นอนแต่เรา จะไม่รู้สึก เป็นไปตามนั้นอย่างตรงไปตรงมานะครับ ตัว Probiotic ก็เช่นเดียวกัน <coughs> แต่ Probiotic จะเป็นลักษณะของการปิดทองหลังพระที่อ่อนกว่าทอรีนซะหน่อย คือทานไปแล้วใช้ไปแล้วเราจะสัมผัสได้ กับประสิทธิภาพของ Probiotic เช่นการขับถ่ายอย่างเงี้ยนะ อุจจาระที่ออกมานี่เราพอใจมาก แล้วเกิดความสบายท้องมากนะครับ เห็นชัดเจนระหว่างการทานกับไม่ทาน Probiotic ชัดเจนมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เร็ว พอเราเริ่มทาน Probiotic วันแรกๆสัก 2-3 วันผ่านไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าอุจจาระจะเปลี่ยนเลยนะครับ พฤติกรรมการขับถ่ายจะเปลี่ยน เกิดความพึงพอใจมากขึ้น รับประทานไปเรื่อยๆ7 วัน 15 วัน 30 วัน ส่วนอื่นๆของร่างกายก็เริ่มพัฒนาตามขึ้นมา เริ่มปรับปรุงตามขึ้นมาด้วย ใครที่เป็นเบาหวานอยู่ คุมอาหารพอสมควรดีอยู่ แต่พอมี Probiotic เข้ามาร่วมด้วยก็สามารถทำให้ ระดับน้ำตาลขยับลงได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย ในการที่ทำให้น้ำตาลเราลดลงได้ แต่ว่าท่านก็ต้องคุมอาหารด้วยนะครับต้องควบคุมอาหารให้ถูกต้องด้วย นั่นคือสิ่งที่จำเป็น นะครับ ส่วนอื่นๆของร่างกายก็เช่นเดียวกันก็จะรับอานิสงส์จากการพัฒนาฟื้นฟู จาก Probiotic ดังนั้นตัว Probiotic นี่จึงเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่า น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต่อมนุษยชาติที่น่าจะ มีเอาไว้บริโภค เป็นประจำทุกวัน ตลอดไป นะนี่คือสิ่งที่ แต่คนถามว่าบอกว่าเอาทำไมฉันกินผักผลไม้ มากๆจะเป็นไงไหมมันจะดีไหมจะมี Probiotic ไหม คำตอบก็คือว่าไอ้ผักผลไม้มันไม่ใช่ Probiotic แต่มันเป็น ส่วนที่ทำให้ Probiotic เติบโตได้ดี เป็นอาหารของ Probiotic นะครับ ถ้าเผื่อจะให้ดี เรากิน Probiotic โดยตรงคือเรากินเชื้อเข้าไปโดยตรงอันนี้จะดีที่สุด นะครับดีที่สุดเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเราจะ มี โปรโมชั่นพิเศษนะครับให้ท่านด้วย <coughs> โปรโมชั่นพิเศษอันนี้เนี่ย จะมีอยู่ถึงวันที่29 กุมภาพันธ์นะครับสัปดาห์หน้านะฮะ ก็คือถ้าเกิดซื้อ3กล่องแถม1กล่องนั้น ท่านก็จะได้รับฟรีอีก1กล่องเพิ่มขึ้นเป็น3แถม1บวก1แต่ถ้าซื้อเป็น5กล่อง5กล่องก็แถม3กล่องอยู่แล้ว ก็จะได้บวกอีก2กล่อง เป็น5แถม3บวก2นะครับแล้วก็ ถ้าซื้อ7กล่อง ปกติ7กล่องแถม5กล่อง ท่านก็จะรับ7กล่องแถม5กล่องบวก3เป็น15กล่องนะครับนี่คือโปรพิเศษ ที่จะให้กับท่านในช่วงนี้ จนถึงวันที่29 กุมภาพันธ์นะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมที่ ใช้ Probiotic อยู่แล้วก็น่าจะซื้อเอาไว้สำหรับ เก็บเอาไว้ทานนะครับเพราะมันเก็บได้นานเป็นปี การเก็บรักษาก็เก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับอุณหภูมิปกติ ตู้เย็นจะแช่ก็ได้ไม่แช่ก็ได้ แต่ผมไม่ได้แช่ตู้เย็นผมเก็บไว้ทำธรรมดาในห้อง ในแพนทรีในครัว เพื่อ รักษาสภาพของเขาให้ปกติอยู่ คือไม่ตากแดดว่างั้นดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมนำเสนอเรื่องของ Probiotic เป็นเรื่องที่สำคัญนะผมว่าสำคัญทีเดียว ที่สามารถที่จะช่วยให้สุขภาพของเราโดยรวมดีได้ แล้วก็เป็นเรื่องดูแล้วน่าอัศจรรย์นะ จุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันสามารถที่จะขับเคลื่อนให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ สามารถมีความสุขได้มีความแข็งแรงได้ ขับถ่ายสมบูรณ์แบบได้ ควบคุมส่วนเกินที่ไม่พึงประสงค์ของร่างกาย ให้กลับมาเป็นปกติได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่หนำซ้ำยังช่วยให้เรามีความ เป็นคนอารมณ์ดี ผ่อนคลายนะครับ หลับดี มีเหตุมีผลง่ายขึ้น ส่วนสมองที่พันทำหน้าที่ในเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของการตื่นตัวเรื่องของนี้ก็จะทำหน้าที่ลดลง นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนที่ผมมีความเห็นว่าสำหรับผมเองนะผมทานตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับนี่ก่อนเข้ารายการเมื่อกี้ก็ทานไปเรียบร้อยแล้ว Body Class กับ Probiotic นะครับผสมปันนะเรียบร้อย งั้นวันนี้ก็คือก็เลยนำเสนอเรื่องของ Probiotic ให้ทราบนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการนำเสนอไปบ้างหลายครั้งแล้วก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องมาพูดกันเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงของการเข้าฤดูร้อนก็จะต้อง เตรียมตัวรับสถานการณ์ให้ดีเรื่องของหวัดแดดนะครับเรื่องของ heat stroke เรื่องของการตากแดดนานๆเกินไปต้องดูให้ดีๆว่า โดยเฉพาะยิ่งเรามีอายุมากขึ้นนะครับอย่าอยู่กลางแจ้งนาน และยิ่งช่วงนี้มี PM 2.5 ค่อนข้างจะชุกด้วย ก็คิดว่าอยู่ในห้องแอร์ดีกว่า นะครับ ใครที่ ไม่ทำความสะอาดแอร์มาตอนนี้ก็รีบทำความสะอาดซะ ล้างแอร์ซะให้เรียบร้อยเพื่อจะได้ อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ที่ปราศจากฝุ่นแล้วก็จะได้พ้นภัยจาก PM 2.5 นะครับ ครับวันนี้ก็ คงจะรบกวนวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณชวลิตที่เปิดชมและท่านอื่นๆที่เปิดชมด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่จะให้ประโยชน์ กับท่านผู้ชมในส่วนของ Probiotic ได้ แล้วก็ เผยข้อข้องใจได้นะครับ ได้ดีทีเดียวนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้า วันนี้สวัสดีครับ